มาถึงตัวสรุปการวิเคราะห์วัฏจักรนะครับเดี๋ยวจะได้หา คำตอบที่โจทย์เขาถามได้นะครับ ผมวาดรูปวัฏจักรให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไมนะ อันนี้เป็น boiler นะครับ turbine นะครับ คอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ โอ้โหไม่สวยเลย ช่างมันนะครับก็เราไล่แบบนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้เราไล่ตำแหน่งแบบนี้ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมี ตัวปริมาณที่เกี่ยวข้องนะครับมันก็จะมีตัว มีความร้อนที่เข้าใช่ไหมครับ มีงานที่เราได้ออกมาตรงนี้เป็นงาน turbine นะครับ มีงานที่คอนเดนเซอร์มันระบายมีความร้อนที่คอนเดนเซอร์มันระบายออกนะครับ แล้วก็จะมีตัว งานของปั๊มที่เราต้องใส่เข้าไปนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้เอาตัวแรกก่อน ตัวแรกเนี่ย ตัว ประสิทธิภาพ เชิงความร้อนนะครับ มันก็เกิดจาก งานสุทธินะครับหารด้วย เดี๋ยวนะ หารด้วยตัว ความร้อนที่เราต้องใส่เข้าไปคือประสิทธิภาพในนิยามมันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วนะครับเป็น output ส่วน input อยู่แล้วนะครับทีนี้งานเน็ตเราคืออะไรนะครับ งานเน็ตเราก็คืองาน turbine นะครับ แล้วหักออกด้วยงานปั๊มนะครับ อันนี้เราจะดูเฉพาะขนาดแล้วนะครับ ก็ผมก็ไปเอาเลขมาใส่นะ งาน turbine เราที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ เท่าไหร่เนี่ย 25256.93 นะครับ แล้วก็ลบด้วยงานปั๊มนะครับ ที่เราได้เมื่อกี้คือ 106.3475 นะครับ นะคราวนี้งานสุทธินี่เราดูเป็นขนาดแล้วนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น ผมกดเครื่องคิดเลขสักครู่นะครับ โอเค ออกมาเป็นเท่านี้ครับ25150นะครับ จุด5825นี้จะปัดก็ได้นะครับ งานสุทธินี่เป็นเท่านี้นะครับ อันนี้คือโจทย์ถามด้วยใช่ไหม ดูก่อนนะครับ เขาถามงานสุทธิใช่ไหมครับได้ละ1แล้วก็ถาม thermal efficiency นะครับ งานสุทธิเนี่ยเราได้ละนะครับ ตัวหนึ่งละนะครับ ส่วนประสิทธิภาพก็เดี๋ยวเราแค่เอางานสุทธิหารด้วย QH นะครับ ประสิทธิภาพนะครับ เท่ากับงานสุทธินะครับก็คือเมื่อกี้เท่าไหร่นะ25150นะครับ ลอกมาถูกไหมเนี่ย5825นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจับหารด้วย ความร้อนที่ต้องป้อนที่ boiler นะครับคือ QH นะครับ92749 49นะครับ นะครับ ก็หน่วยเป็นกิโลวัตต์ทั้งคู่นะครับ ดูซิออกมาประสิทธิภาพได้เท่าไหร่ครับ 92749.025 นะครับ ออกมาเป็น 0.271168 นะครับ หรือตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 27.1168% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้า เอ้ย โทษ ประสิทธิภาพของโรงจักรไอน้ำ ในโจทย์เรานะครับ ซึ่งมันก็ประมาณนี้แหละครับ คือประสิทธิภาพของโรงจักรต้นกำลังก็อยู่แถวๆนี้แหละ 30% นะครับ ก็เป็นอันว่า คลิปนี้นะครับก็ทำโจทย์ข้อที่ 1 ของ Case Study 3 ให้ดูนะครับ มันก็ให้นักเรียน แต่ละคนนะครับ 5 คนก็ทำที่เหลืออีก 5 ข้อคนละข้อนะครับ แล้วก็เนี่ยทำคลิป เฉลยแบบนี้แหละนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ